งานมหากฐินสามัคคียกช่อฟ้าและเถราภิเษกในปีนี้วัดป่ารักน้ำบ้านจาร อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ได้จัดงานใหญ่ขึ้นพร้อมกัน สาม งาน ระหว่างวันที่ สี่ และ ห้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นงานมหากฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้าง พุทธวิหารโพธิเทพมงคล พิธียกช่อฟ้า พุทธวิหารโพธิเทพมงคล และพิธีเถราภิเษกหรือพิธีหดสงฆ์ในโอกาสที่พระมหาฐิติพงษ์ ฐิติวังโส ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่ารักน้ำบ้านจารแห่งนี้อย่างเป็นทางการ การจัดงานในปีนี้จึงมีเจ้าภาพหลายคณะทั้งในไทยและสปป.ลาว และยังมีศรัทธาสาธุชนที่ทราบข่าวเดินทางมาร่วมงานบุญกันคับคั่ง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำ แล้วแห่รอบพระบรมรัตนเจดีย์ หรือพระธาตุบ่มรัก แล้วประดิษฐานยังหน้าพุทธวิหารโพธิเทพมงคล เพื่อให้บารมีของพระอุปคุตช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ทั้งสามพิธีสำเร็จราบรื่นไปด้วยดี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองมหากฐิน สมโภชช่อฟ้าห้าช่อ สมโภชน้ำพระพุทธมนต์สำหรับเถราภิเษก ดอกเตอร์นายแพทย์เพิ่มยศเรืองสกุลราช ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนขันน้ำมนต์ ในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระญาณสิทธาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดกุดเรือคำ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แม้ว่าพุทธวิหารโพธิเทพมงคลแห่งนี้จะสร้างไว้อย่างกว้างใหญ่ขนาดไหน ก็ไม่สามารถรองรับคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาร่วมงานได้ทั้งหมด เนื่องจากผู้คนได้เดินทางมาเยอะเกินความคาดหมาย ในส่วนของโรงทานต่างๆก็เริ่มทยอยกันมา ทำให้ผู้แสวงบุญได้อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที เป็นพิธีพุทธาภิเษก พระพุทธเมตตาไตรโลกนาถ อธิษฐานจิตน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเถราภิเษกหดสงฆ์ตามประเพณีโบราณ เมื่อเสร็จพิธีพระมหาฐิติพงษ์ ฐิติวังโส ทำพิธีดับเทียนชัย ญาติโยมลงมารับประทานอาหารที่โรงทาน และร่วมรับฟังหมอลำพื้นบ้านจากคณะศิษยานุศิษย์ของพระมหาฐิติพงษ์ เช้าวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตรอบพระธาตุบ่มรัก ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายกำลังดี ได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องฝั่งไทยลาว ที่อิ่มบุญกันทั่วหน้า เมื่อพระสงฆ์บิณฑบาตเสร็จก็ขึ้นไปรับประเคนภัตตาหารบนพุทธวิหารโพธิเทพมงคล ญาติโยมรับพรจากพระสงฆ์ และรับประทานอาหารที่โรงทานต่างๆ ขณะเดียวกันก็มีนางรำหลายคณะมาทำการแสดงถวายที่ลานหน้าพุทธวิหารโพธิเทพมงคล สร้างความสนุกสนานให้แก่สาธุชนที่มาร่วมงาน เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที แห่กองมหากฐิน ช่อฟ้า และน้ำพระพุทธมนต์เข้าสู่วัดป่ารักน้ำ ประกอบด้วยเจ้าภาพหลายคณะ ทั้งไทยและสปป.ลาว เมื่อแห่เข้ามาถึงวัด ก็แห่รอบพระธาตุบ่มรักอีกสามรอบ เป็นขบวนแห่ที่สนุกสนานผสานวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที เข้าสู่พิธีถวายผ้ามหากฐิน ตัวแทนคณะแม่กุหลาบสุธรรมวงศ์ จากนครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์ให้ศีลแก่ญาติโยม ต่อจากนั้นคุณแม่กุหลาบสุธรรมวงศ์เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน คณะเจ้าภาพนำผ้ากฐินเข้าถวาย พระสงฆ์กรานกฐิน เสร็จแล้วเจ้าภาพทุกคนถวายบริวารกฐินตามลำดับ พระสงฆ์อนุโมทนา ญาติโยมกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์ เป็นอันเสร็จพิธีถวายผ้ามหากฐิน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พิธียกช่อฟ้าพุทธวิหารโพธิเทพมงคล พระยานสิทธาจารย์เป็นประธานปิดทอง คล้องมาลัย และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ช่อฟ้า ศรัทธาสาธุชนอนุโมทนาบุญร่วมกัน แล้วการยกช่อฟ้าเพื่อประดิษฐานบนยอดพุทธวิหารโพธิเทพมงคลก็เรียบร้อยไปด้วยดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเถราภิเษกหดสงฆ์พระมหาธิติพงศ์ธิติวังโส เจ้าอาวาสวัดป่ารักน้ำบ้านจารโดยแห่รอบพุทธวิหารโพธิเทพมงคลสามรอบ และนำไปสู่หอสงฆ์ นิมนต์ให้นั่งบนค้อง ถวายเครื่องเถราภิเษก และทำพิธีสรงน้ำหอม พระสงฆ์สวดชยันโต ลั่นฆ้องชัย พระสงฆ์และศรัทธาสาธุชนต่างก็นำน้ำหอมมาร่วมสงฆ์ด้วย เมื่อทำการเถราภิเษกเสร็จแล้ว พระมหาฐิติพงษ์ ฐิติวังโส ครองผ้าและกลับเข้าสู่พุทธวิหารโพธิเทพมงคล ระหว่างทางศิษยานุศิษย์มานอนคว่ำเรียงกัน เพื่อให้พระมหาฐิติพงษ์เดินผ่าน สาธุชนต่างก็โปรยดอกไม้ของหอมต่างๆ บ้างก็ใส่บาตรด้วยปัจจัยตามกำลังศรัทธา และความเชื่อตามประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนาน ต่อจากนั้นพระมหาฐิติพงษ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าภาพถวายหิรัญญบัตร สุพรรณบัตร และเครื่องเถราภิเษก ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระมหาฐิติพงษ์ให้พรแก่ญาติโยมเป็นอันเสร็จพิธี นับว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ศรัทธาสาธุชนได้มีโอกาสมาทำบุญพร้อมกันถึงสามงาน และเป็นงานที่สำคัญที่สุด อย่างเช่นงานยกช่อฟ้าที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น งานเถราภิเษกหดสงฆ์ที่หลายปีจะมีโอกาสได้จัดขึ้น ส่วนงานกฐินก็จัดได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นไม่ง่าย ผู้ได้มาร่วมงานคือผู้ได้สร้างมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนทุกท่านด้วยเถิด